GakuDesu เฮ้ GakuDesu วันนี้นะครับผมได้รับภารกิจมาจากคุณนบ ซี อี โอ ของ Cartoon Club นะครับ ให้มารับหน้าที่ต่อเจ้า SMP LIVE ROBO นะครับ มันก็คือพลาสติกโมเดลของหุ่น Live Robo นั่นเอง ด้วยความที่ว่าช่วงนี้ผมนิยมต่อกันพานะครับ ดังนั้นก็จะมีอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นปากกาตัดเส้นสี หมึกตัดเส้น อาร์ตไนท์หรือว่าครีมตัดอะไรอย่างนี้ อุปกรณ์ผมก็จะ พร้อมนะครับ ดังนั้นคุณนบก็เลยมอบหมายหน้าที่ในการต่อเจ้าตัวนี้ให้ผมนั่นเอง ปะคลิปมันจะเป็นยังไงไปรับชมพร้อมกันเลยครับ อันดับถัดมาผมก็จะแกะกล่องแกะกล่องไปเรื่อยๆนะครับ ก็แผงถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ถือว่า ยี่สิบ กว่าแผงได้ เยอะจริงๆผมต่อกันพาผมไม่เคยเจอแผงที่เยอะขนาดนี้มาก่อนนะครับ ดูดิ กองภูเขาท่วมหน้าจอหมดแล้วเนี่ย อันดับแรกนะครับ เราก็จะเอาชิ้นส่วนมาตัดเส้นโดยการหยอดหมึกพาเนลไลน์ไปก่อนนะครับ เพื่อให้หมึกมันแห้งเนาะ ก็คือตัดเส้นทิ้งไว้นะครับ ก็เหยาะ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 ไป แผงไหนที่สีมันดูจางๆ เส้นมันไม่เด่นก็จะเหยาะพาเนลไลน์ลงไปนะครับ เพื่อให้เส้นมันเด่นชัด ถัดมานะครับก็เริ่มประกอบเจ้าตัว Jet Falcon ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็วุ่นวายในการหาแผง ว่าแต่ละแผงมันอยู่ตรงไหนนะครับ เยอะซะเหลือเกิน แต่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 พี่ที่ฝึกงานก็เห็นว่าโอเคมันน่าจะใช้พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับ เขาก็เลยไล่ให้ผมมาทำในห้องประชุมของบริษัทเลยนั่นเอง แหมอภิสิทธิ์จริงๆนะครับ ก็เริ่มประกอบ Jet Falcon ต่อนะครับ ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรนะครับ ในการประกอบเจ้าตัวหุ่น Live Robo ตัวนี้นะครับ เจ็บมือด้วย แต่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว Jet Falcon นะครับ ก็สวยงามใช้ได้ ถัดมานะครับ เราก็จะมาประกอบเจ้า Land Lion ต่อนะครับ ก็ประกอบประกอบตัวเนี้ยสำหรับผมถือว่าประกอบยากที่สุดแล้ว เพราะว่าชิ้นส่วนอะไรไม่ไม่คงทนเลยนะครับ แล้วก็เปราะบางง่ายมากๆนะครับ มีแบบว่าพลาสติกหักไปหลายจุดอยู่เหมือนกัน แต่ก็ยังดีที่ยังสามารถประคับประคองประกอบมันให้เสร็จได้นะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป
Jesus.
ก็เสร็จแล้วนะครับ เหมือนสิงโตเมายานะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับแลนไลออน สุดท้ายนะครับก็มาต่อเจ้า Aqua Dolphin ต่อนะครับ เจ้าตัวนี้ถือว่า ง่ายมากด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวใหญ่นะครับ มันก็เลยประกอบได้ที่ค่อนข้างที่จะง่ายแล้ว คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่ประกอบแล้วรู้สึกสนุกมือที่สุดนะครับ ก็ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ สัตว์ทั้งสามตัว ต่อไปก็ได้เวลารวมร่างนะครับ อ่ะ ระหว่างดูคลิปรวมร่างผมก็ขอบอกเลยว่าเจ้าหุ่นตัวเนี้ย สำหรับผมแล้วไม่ชอบเลยนะครับ หมายถึงใน part ของการประกอบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เจ็บมือนะครับ แล้วก็มัน ดูไม่แข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ ก็คือแบบโหผมใช้เวลาที่จะต่อเป็นตัวหุ่นนานมากนะครับ กว่าจะขึ้นเป็น รูปหุ่นได้ แต่พอมันหุ่นแล้วก็รู้สึกว่าสวยครับ แต่ ระหว่างทางมันหนักหนาเกินไปครับ ผมก็เลยไม่แนะนำให้มือใหม่ ที่ไม่เคยต่อพลาสติกโมเดลลองเจ้าตัวนี้ไม่แนะนำเลยนะครับ ก็อย่างที่ผมต่อเป็นหุ่นแล้วก็ไม่อยากให้ใครแยกกลับมาเป็นสัตว์แล้วก็คือเป็นหุ่นแล้วเป็นหุ่นเลยนะครับสำหรับคลิปก็จบเท่านี้นะครับ ไว้ติดตามต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ